ระหว่างทางนะคะก็จะเหนื่อยเหนื่อยหน่อยแต่ก็ไหวเหนื่อยมาก มาตามมาเลยค่ะใกล้ถึงแล้วเราจะไปดูว่า ตอนนี้ ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะไป ไหว้พระใหญ่ข้างบนกันนะคะ ตอนนี้ถึงข้างหลังองค์พระแล้วนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง NBLife Channel เหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะไปที่ วัด ถ้ำ พญาช้างเผือกนะครับอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนหรือว่าจะเหนื่อยแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ
บรรยากาศรอบๆวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปองค์พระใหญ่กันนะคะ บรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยว มาดูกันค่ะ นี่คือระหว่างทางที่เราเดินขึ้นไปนะคะ ไว้
เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาคะ
ตรงตรง มาแล้วเร็วเร็วเร็ว กำลังหาหมองจับเข้าตอนนี้มันจับเข้าบ่ได้เพราะว่าเข้าอยู่หมองนี่ เสียงมันอันอยู่หาหมองหาเข้าบ่พอได้ มามา พักก่อนค่อยๆกิน
ไปไปไปพี่
ตัดภาพ ระหว่างทาง ระหว่างทางนะคะก็จะเหนื่อยเหนื่อยหน่อยแต่ก็ไหวค่ะ ทางไปบุญเราบุญ ไป
โอ้ลุงพระอาจารย์บอกว่าหนึ่งโล
หนึ่งโลค่ะ
แท้จริงสี่โล
ยังไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
ไหวไหวก็ต้องมา ไปค่ะไป
เสียงไหน อันนี้คือหนอนไหมนะคะ
นอนไหม อันนี้
อันนี้กินได้นะคะ ปกติกินได้นะคะ ชาวเชียงใหม่ชอบกินนะคะ
นอนไหม ให้ดู
อุ้ยตายแล้ว มันตายแล้วมันออกฝัก
ระยะทางที่พระอาจารย์บอกนะคะว่า หนึ่งประมาณหนึ่งกิโลแต่ตอนนี้ คิดว่าประมาณร้อยโล จากที่เดินมา ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ไม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่จะมา
อู้หายใจเก้าอี้ หินเมฆจ้ะ
ตอนนี้คือโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายแล้ว ไหวไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วค่ะ สู้ไม่สู้
สู้
สู้ไม่สู้
สู้ค่ะ
เหนื่อยมาก มาตามมาเลยค่ะใกล้ถึงแล้วเราจะไปดูว่า มามามา ใครท่อน เสียบ่ จ้า เขาก็ลงไปกับน้ำน้ำน้ำเขาก็
พระอาจารย์เจ้าค่ะ
ไหวไหมคะ
ไม่ไหว
ไหวไหวไม่ไหวก็ต้องไหว แล้วนะคะขอบารมี องค์พระสาธุ ตอนนี้ ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะไป ไหว้พระใหญ่ข้างบนกันนะคะ มาสองคนกับน้อง อันนี้คือวิวจากข้างบนนะคะ เราจะมาขอพรเรามาถึงแล้ว อ่านี่บรรยากาศ อันนี้ถึงข้างหลังองค์พระแล้วนะคะ อยู่ข้างบน นี่คือบรรยากาศหลังองค์พระนะคะ เย็นสบายเลยค่ะ ตอนนี้ก็ห้าโมงพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วนะคะเราจะรีบขึ้นไปไหว้พระแล้วก็จะรีบลงไปนะคะ นี่มาถึงแล้วนะคะเป็นบรรยากาศข้างบน อันนี้คือองค์พระใหญ่นะคะ เราก็ขึ้นมาสักการะบูชานะคะบารมีองค์พระใหญ่ เดินขึ้นมาประมาณหนึ่งโลถึงสองโลนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆองค์พระ บรรยากาศดีค่ะเย็นสบายมาถึงแล้วนะคะเย็นสบาย
นี่ครับ เรากำลังจะเดินขึ้นไปตรงพระสูงๆ ไม่รู้จะไหวไหมนะครับ สูงมากชันด้วยครับ ชันจริงๆ ใครไม่เคยลองมาลองดูครับ สูงกว่าอยู่ อุบลรัตน์ครับ อันนี้สูงจริง แล้วก็ชันครับ เป็นแบบนี้เลย ไม่มีทางให้รถขึ้นนะครับ เดินอย่างเดียว ไปเรื่อยๆครับ รถขึ้นก็อันตรายมากครับ ดูครับ ตรงนู้น ทางลง ลึกมากครับ ดูข้างหน้าครับ โหเหนื่อยเลย ตอนนี้ ผมถึงบันไดแล้วนะครับ บันได อีก เยอะเลยครับ อีกเยอะเลย ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมบินโดรนอยู่ ให้นกขึ้นไปก่อนนะครับ อันนี้สุดจริงครับ ไม่มีทางรถขึ้น คือห้ามรถขึ้นมาครับ เพราะว่ามัน อันตรายมาก นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินขึ้นไป บันได เป็น นี่ครับ เป็นปูนไปเรื่อยๆ ดูกันเลยครับ นี่นะครับ คอนกรีตจะสุดตรงนี้แล้วก็ บันไดต่อครับ มาดูกันเลยไปเรื่อยๆ พอดีผมบินโดรนวันนี้ก็มี เรื่องที่ ไม่คาดฝัน โดรนผมตอนแรก เปิดติด บินได้ แต่ไม่สามารถ ถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอไม่ได้เลย จนพระอาจารย์อยู่ที่วัด มาก็เลยว่าขออนุญาต ถ่ายรูป แล้วก็ ขออนุญาตบินโดรน ที่จริงผมก็ขอไปแล้วนะครับรอบนึง แล้วทีนี้พระอาจารย์มาก็เลย ขอพระอาจารย์โดยตรงอีกรอบ ก็ เอาเป็นว่าบินได้ครับ บินได้ปกติเลย ผมก็แปลกใจเหมือนกัน แต่ตอนนี้เหนื่อยมากเลยครับเหนื่อยจริงๆ ดูวิวครับ ดูด้านล่าง นี่เลย ไม่ต้องถามว่าเหนื่อยไหมนะครับ ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้ เหนื่อยมาก ยังเหลืออีกไกลนะครับ ดูครับ ข้างล่างนู่นเลยนะครับ มันจะเดินไปเรื่อยๆ ดูนี่ครับ สร้างเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ไปต่อกันเลย อันนี้ทั้งชันนะครับ ชันมากเลย ชันจริงๆ สุดยอดครับ แต่วิวก็โอเคครับ สุดยอดเลย วิว ดูวิวนะครับ ตรงนู้นเลย เห็นไหมครับ วิว วัด ลืมชื่อวัดแล้ว เหนื่อย ไม่รู้ <laughs> ชื่อวัดอะไร ลืมครับ นี่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นกุฏิ พระนะครับ ตรงนี้ แต่ไม่มีพระ อยู่นะครับ พอดีสอบถามไปทาง พระอาจารย์ พระอาจารย์บอกว่า ตอนนี้มีพระจำพรรษาอยู่แค่ สามรูปนะครับ มีแค่สามรูป อันนี้เป็นห้องน้ำพระนะครับ โอ้โห กว่าจะขึ้นมาได้นี่สุดยอดนะครับ เหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆครับ นี่นะครับ บรรยากาศ อันนี้คือ เดินไปเรื่อยๆครับ หนูมี กิ้งกือตัวใหญ่มากครับ ไปกันต่อครับ ตอนนี้เหนื่อยนะครับ เหนื่อยสุดๆแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าผมนะ นี่นะครับ ดูเลย เหนื่อยมากครับ เหนื่อยจริงๆ เหนื่อยสุดๆไปเลย ไปกันต่อครับ ไปกันต่อเลยครับ ดูข้างล่างเป็นเหวลึกนะครับ เป็นเหวลึกมาก ไปกันต่อเลยครับ ตรงนั้นเป็นหินนะครับ หินเยอะมาก ตอนนี้ก็ค่ำแล้วด้วยนะครับ จะมืดแล้ว แต่เราก็ยังมา เพราะเราใจสู้ เราจะไปกราบพระองค์ใหญ่ที่อยู่ด้านบนนะครับ เราจะไปเรื่อยๆ ระหว่างทางก็วิวดีครับ ดูวิวได้เลยครับ วิวดีมาก สุดยอด <coughs> ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวครับ เราจะไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นบันไดนะครับ เราจะลงไปเรื่อยๆ ลงก็ขึ้น ขึ้นแล้วก็ลงครับไปเรื่อยๆครับผมถ้าเป็นวัดอยู่ที่อุบลราชก็จะมีทางให้รถขึ้นนะครับ แต่วัดนี้ไม่มีนะครับ เราต้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ตามบันไดที่ทางวัดสร้างไว้นะครับ นู่นนะครับคือจุดมุ่งหมายที่เราจะไปนะครับ เราจะไปกันต่อเลยเหนื่อยไหม เหนื่อยครับ ไปเรื่อยๆครับ ได้มาแล้วต้องเอาให้สุด นู่นนะครับ ด้านบน ไปกันเลยตอนนี้ด้านบนสุดอยู่ตรงนั้นนะครับ เรากำลังจะขึ้นไป เรามาถึงแล้วนะครับ ดูวิวกันเลย เรามาถึงแล้วครับ มาถึงแล้ว
ไม่เขาสิลงไปทำนั่นเด็ก
มาถึงแล้วครับ ฮะ ไปใช้ ไปไป มา ไปต่อ บอดแล้ว อ่า ตอนนี้เป็น บรรยากาศขาลงนะครับวันนี้ เรามาด้วยกันห้าท่านนะครับวันนี้ <laughs> ดูสภาพแต่ละคน ไปเรื่อยๆครับ <laughs> โอ้โห
เจ้าของหน่อย
ว่าสิหอดบ่นี่ขากันร้อยแล้วนี่
เจ้าของหน่อยก็ม่วน
<laughs> เอาไปเรื่อยๆเขาไม่ต้องตัดเลย เอาแบบเลี้ยวๆวันนี้
อันนี้นะจากว่าซีเฮ็ดอยู่ไกลไกล
<laughs> โอ้ขาอ่อนอีหลีเด้นี่บ่ได้บ่เล่นเลยนี่
มันฟังมันฟัง
มันฝ่าวพร้อมละขึ้นฝ่าว ไปบ่นกไปบ่
มีสเก็ตบ่
<laughs> เราไปเรื่อยๆครับดูวิวครับดูวิวด้านหลังขาลงครับ ขาขึ้นเกือบตายขาลงก็เกือบตาย ให้โบอยู่หนาปะน้องจะได้ค้ำ
บ่บ่ นกยานนกบ่อยู่หลังหมู่ดอก
โอเค ไปเลยครับตอนนี้ได้ประมาณ ห้าเมตรนะครับเพิ่งมาได้ห้าเมตร
น้องใหม่เดียว
<laughs> เราไปเรื่อยๆ
อยู่หน่อย
โอ้น้องเฝ้า <laughs> น้องเฝ้า
น้องไม่ตอนนี้ชีวิตที่บ่รอด
ถ้าถ้าทริปนี้เราผ่านนะครับครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ภูกระดึงนะครับ
ไม่ไปนะคะ
บ๊ายบาย
<laughs> เราเราจะไปที่ภูกระดึงนะครับทริปต่อไป
ไม่ค่ะไม่ ไม่ต้องกดไลค์กดแชร์นะคะ
ถ้าทริปถ้าคลิปนี้ได้ถึงหนึ่งพันไลค์เราจะไปภูกระดึงต่อนะครับ
ไม่ไปนะคะไปสองคน
<laughs> ตอนนี้รู้สึกว่าชิลเราไปได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าทางลงมัน มันจะไม่ค่อยชันนะครับมันจะ ไม่ได้ฝืนร่างกายเท่าไหร่ไม่เหมือนตอนขึ้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่า พอตอน กลับถึงรถแล้วจะไปต่อไหวไหม <laughs> บางคนก็มีไม้พยุงแล้วนะ
โอ้เด็กหน่อยก็มู
<laughs>
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาต ตัดไปตอน ลงเลยนะครับ พอดีแบตเตอรี่เหลือน้อยครับ แล้วเราไปดูตอนที่ลงไปถึงข้างล่างแล้วนะครับ แล้วค่อยเจอกันอีกทีนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ คอมเมนต์เป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ เรา เดินไปเรื่อยๆครับ น่าจะถึง อีกไม่นานครับผม ไปเจอกันข้างล่างนะครับ
มีกางเกงตัวนี้คุ้มค่า
อ๋อบอกบอกเขารู้สึกด้วยบอกเขารู้สึกด้วย
เหนื่อยมากค่ะ แต่ว่าก็ขึ้นไปแล้วก็บรรยากาศดีค่ะ
อืม
สุขใจแล้วก็เย็นสบายค่ะข้างบน ถ้าใครยังไม่มาก็มาลองนะคะ
วัดชื่อวัดอะไรนะครับ
ชื่อวัดไม่มั่นใจเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวขึ้น
ขึ้นไว้นะคะในคลิปนะคะ
ขึ้นในคลิปนะครับ ดูนะครับบางคน
ไปแล้ว
พอแล้วละมิว
โอเคครับตอนนี้เรา ลงไปเรื่อยๆนะครับ
มืดพอดี
แต่งตัวยางแจกกับยาง
ขาขึ้นเนาะ
จบแบบเท่ๆเลยวันนี้
ขาขึ้นสู้สู้
<laughs> มีมีคลิปมามีเดี๋ยว
พี่โน้ตไทยสู้สู้
มา สู้สู้
<laughs> สู่กักบ่บัดนี้
รองเท้าความขาคำนี่ที
มีการชมบรรยากาศนอนมุงนอนไหมผุนเดียวเนี่ย
ปานนั่นทีเดียวนี่ แรกๆกันเนาะแรกๆกันเนาะนี่
บอกงานไปของวะ
โบไปเบิ้งหนวด
เนี่ยต้นเนี่ยต้นนี้
<laughs>
นี่คือนอนไหมนะคะ เราจะกินได้บุญเดี๋ยวพูดว่า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนอนยังวันนี้ เดี๋ยวนี้นอนยังนี่ดูเลยครับนอนอะไรนี่ดูเลยนี่นอนยังเดี๋ยวนี้
พี่นกเจ้านี่เนาะ
และนี่ก็คือบรรยากาศนะคะ เรามาขอพรองค์พระใหญ่นะคะ อยู่อำเภอคอนสารค่ะ มาถึงแล้วองค์พระใหญ่นะคะ อยู่ด้านหลังเลย ด้านหลังตรงนู้นนะคะ สูงๆแล้วก็ มาสักการะก็จะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าก็สุขใจค่ะ ไหวไหมคะ น้อง ไหวค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะขอพรไปฝากนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง NBLife Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ มาไหว้สักการะหลวงพ่อใหญ่นะคะ หลวงพ่อใหญ่แล้วก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ